ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก เป็นผู้เสียหายค่ะจะมีสิทธิ์ได้คืนไหมคะเป็นผู้เสียหายค่ะเสียหายยังไงครับช่วยเล่าให้ผมฟังหน่อยครับเสียหายยังไงเสียหายแบบไหน ว่าเสียหายเนี่ยผมต้องรู้ก่อนเสียหายยังไงและเสียหายแบบไหน นะครับตอบไม่ได้ครับว่าจะได้คืนหรือเปล่าต้องถามว่าเสียหายยังไงเสียหายแบบไหน เพราะมีการพิสูจน์ยัง ว่าเสียหายหรือคุณคิดว่าตัวคุณเสียหายนะครับ เสียหายแบบไหนครับช่วยตอบผมหน่อยครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับ ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาใดๆทั้งสิ้นแต่ข่าวออกว่าจะ ฟังดีๆจะแจ้งเตรียมแจ้งอะไรแจ้งก็เหมือนกับอั้งยี่กับซ่องโจรที่ผ่านมาแล้วแจ้งได้ไหมล่ะ นะครับ คำถามคือ ถ้าเกิดว่าวันนี้ เพราะเสียเงินลงทุนไปค่ะเสียเงินยังไงล่ะครับคุณเสียเงินไปคุณจ่ายเงินคุณได้สินค้าไหม คุณจ่ายเงินคุณได้สินค้าไหม เขาชวนให้คุณลงทุนหรือเขาชวนให้คุณซื้อสินค้า คุณจ่ายเงินคุณได้สินค้าไหม ถ้าบอกว่าชวนลงทุนแสดงว่าคุณเอาเงินไปลงแล้วคุณไม่ได้สินค้าอะไรเลยแล้วเขาบอกว่าคุณ จะได้รับเงินเดือนละเท่านั้นเท่านี้ เป็นแบบนั้นหรือเปล่าครับ ถ้าคุณไปลงทุนแสดงว่าคุณไปจ่ายเงินที่บริษัทดิไอคอน นะครับ คุณไม่ได้สินค้าเลยใช่ไหม คุณไม่ได้สินค้าเลยใช่ไหม คุณเอาเงินไปให้บริษัทดิไอคอนเนี่ยคุณไม่ได้สินค้าเลยใช่ไหม หรือยังไงช่วยตอบหน่อยครับ ได้ค่ะแต่ขายไม่ได้แต่ขายไม่ได้เลยถ้าได้สินค้าแล้วคุณลงทุนยังไงครับคุณขายสินค้าไม่ได้ แล้วคุณเสียหายยังไงอะครับ คุณจ่ายเงิน แล้วคุณได้สินค้าคำถามแล้วคุณเสียหายยังไงอะครับ ถ้าวันนี้คุณจ่ายเงินไป คุณอยากจะเปิดร้านร้านหนึ่งคุณเอาเงินไปซื้อของมา แล้วคุณเอาของมาไว้ที่บ้านแล้วคุณขายไม่ได้ คุณเสียหายนะครับคุณขาดทุนแล้วครับ แบบนี้เขาเรียกว่าไม่ได้ลงทุนครับคุณจ่ายเงินซื้อสินค้าเพื่อจะเอาสินค้ามาขายแล้วคุณขายสินค้าไม่ได้ แล้วคุณบอกว่าการที่คุณขายสินค้าไม่ได้คุณกลายเป็นผู้เสียหายผมก็อยากถามว่าคุณเสียหายตรงไหนครับเสียหายที่ขายสินค้าไม่ได้เหรอครับ เสียหายที่ขายสินค้าไม่ได้ใช่ไหมครับ ซื้อสินค้าแล้วไม่กินเพื่อจะให้แบบนี้มีคนขายของไม่ได้ก็เสียหายขายไม่ได้หรือขายไม่เป็น นะครับถ้าคุณบอกว่าคุณไปลงทุนคุณจะต้องไม่ได้สินค้ามา ถ้าคุณลงทุนการลงทุนก็คือเอาเงินไปลงแล้วไม่ได้อะไรกลับมาเลยนั่นคือการลงทุน แต่ถ้าคุณ ลงทุนเพื่อจะเอาสินค้ามาขายแล้วคุณขายสินค้าไม่ได้ มันไม่ใช่ความเสียหายครับ เพราะคุณเอาเงินไปลงทุนในการซื้อสินค้ามาเพื่อจะมาขายต่อแล้วคุณขายต่อไม่ได้ ได้สินค้าต้องเรียนรู้ก่อนและได้สินค้าเพื่อรู้จักกับผลิตภัณฑ์ก่อน กาแฟค่ะขายดีมาก เพราะถ้าคุณบอกว่าคุณขายไม่ได้แล้วคำถามทำไมคนอื่นเขาขายได้ ถ้าคุณบอกว่าสินค้าไม่มีคุณภาพเอาสินค้าไปแจ้งที่สคบเลยครับไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่สคบเลยครับว่าสินค้าไม่ได้คุณภาพสินค้าไม่ได้มาตรฐาน สินค้าไม่มีอย.สินค้าอะไรหมดไปแจ้งได้เลยครับ ต้องกินต้องใช้และขายของแต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยคุณจ่ายเงินแล้วซื้อสินค้าแล้วคุณขายสินค้าไม่ได้คุณคือผู้เสียหาย ลองตั้งสติดีครับ ว่าคุณใช่ผู้เสียหายจริงหรือเปล่า คุณลองตั้งสติแล้วถามตัวเองว่าคุณใช่ผู้เสียหายจริงหรือเปล่า นะเขาชวนคุณมาลงทุน โดยการที่เขาบอกหรือเปล่า ว่าถ้าเกิดว่าสมมติคุณลงมาลงทุนเท่านั้นเท่านี้แล้วเดือนหนึ่งคุณจะได้มีเงินเข้าบัญชีคุณเท่านั้นเท่านี้เขาบอกหรือเปล่า เขาบอกหรือเปล่าครับ ว่าคุณเอาเงินมาลงเท่านั้นเท่านี้ ทุกๆเดือนคุณจะได้เงินกลับคืนมาเท่านั้นเท่านี้ เขาบอกหรือเปล่าครับ ถ้าเขาไม่ได้บอกแสดงว่าเขาไม่ได้หลอกครับ เรียนรู้การขายใช้สินค้าและผลิตภัณฑ์ลงไป3ครั้งแบบใหญ่นะคะขายสินค้าหมดเกลี้ยงค่ะ นะ เจอแบบนี้เราก็สงสารบอสทุกคน เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่จะบอกว่าตัวเองเสียหายเนี่ยต้องถามว่าตัวเองเสียหายแบบไหนเสียหายยังไง นะครับเสียหายแบบไหนเสียหายยังไง และไอ้ที่บอกว่าเสียหายเนี่ยเข้าใจ ว่าตัวเองเสียหายแต่จริงๆแล้วไม่ได้เสียหายหรือเปล่า นะครับเพราะถ้าบอกว่าการไปซื้อสินค้าเพื่อจะเอามาขายต่อแล้วขายไม่ได้ แล้วบอกว่าเสียหาย ต่อไปอย่าไปซื้ออะไรอย่าไปทำธุรกิจอะไร อย่าไปลงทุนทำธุรกิจอะไรเลยแม้กระทั่งขายหมูปิ้งขาย น้ำเต้าหู้ขายอะไรก็อย่าไปลงทุน นะครับที่เป็นแฟรนไชส์ทั้งหมดอย่าไปลงทุนเด็ดขาด เพราะถ้าขายไม่ได้จะกลายเป็นผู้เสียหายอีก นอนอยู่บ้านจะไม่เป็นผู้เสียหายกอดเงินตัวเองไว้ ช่วยโจรหรือพูดความจริงครับรับความจริงไม่ได้หรือเปล่าครับ อะช่วยโจรหรือพูดความจริงครับรับความจริงไม่ได้หรือเปล่าครับ <laughs> ถามหน่อยนะครับ สิ่งที่ผมพูดตรงไหนไม่เป็นความจริงไหมครับช่วยตอบหน่อยครับ แล้วเขาเป็นโจรตรงไหนครับช่วยบอกผมหน่อยดิครับ ฮะ บริษัทดิไอคอนเป็นโจรตรงไหนครับช่วยบอกผมหน่อยดิครับช่วยอธิบายหน่อยดิครับ หรือเอาแต่ ต่อว่าคนอื่นเขาเอาแต่โจมตีคนอื่นเขาเพราะเอาสันดานตัวเองไปตัดสินคนอื่นหรือเปล่าครับ นะช่วยบอกหน่อยครับดิไอคอนเป็นโจรตรงไหนครับผมช่วยโจรตรงไหนครับ ดิไอคอนไปปล้นบ้านคุณเหรอครับ นะ ดิไอคอนไปปล้นบ้านคุณใช่ไหมครับ หรือว่ายังไงครับ คนที่เสียหายไม่เข้าระบบและไม่ขายปลีกนะครับสื่อเขามั่วข่าวมั่วมาลงทำให้คนเข้าใจผิดเยอะมากถูกต้องครับนี่แหละคือปัญหานะครับสื่อต่างๆเนี่ยเอาข้อมูลมั่วเอาข้อมูลบิดเบือนมาลง สื่อต่างๆไม่พยายามหาข้อมูลที่แท้จริง หาข้อมูลจริงและแม้กระทั่งว่าไอ้ทนายหิวแสงหรือคนต่างๆแทนที่จะเอาคนรู้จริงมานะครับเอาข้อมูลจริงมาลง กับนะครับ นำเสนอแต่ข้อมูลไม่จริงนำเสนอแต่ข้อมูลมั่วนำเสนอแต่ข้อมูลบิดเบือนทำให้สังคมเข้าใจผิด โดยจุดประสงค์เดียวดิไอคอนต้องผิด ถ้าวันนี้สื่อนะครับนำเสนอนะครับข้อมูลที่จริงๆข้อมูลที่ตรงไปตรงมาคนจะรู้เลยว่าเฮ้ยบริษัทดิไอคอนทำธุรกิจถูกต้องทำธุรกิจปกติ และคนนะไม่ใช่ผู้เสียหายคำถามคือผมกล้าพูดได้ 100% ว่าผู้เสียหายตอนนี้ เสียหายอย่างเดียวครับคือเสียหายคือขายของไม่ได้แล้วกลายเป็นผู้เสียหาย คือถ้าขายของไม่ได้แล้วกลายเป็นผู้เสีย